สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ที่ช่อง RMUTP Live ค่ะ วันนี้ค่ะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันเช่นเดิม วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ฟังนะคะไปรู้จักไปเรียนรู้วิถีชีวิตนะคะของนักศึกษาจากราชอาณาจักรภูฏานค่ะที่ได้มาเรียนที่ไทยเรานะคะที่คณะบริหารธุรกิจของราชมงคลพระนครแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ถึงวิถีเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ สำหรับประเทศไทยค่ะคุณผู้ฟังเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมแล้วก็มีประเพณีที่ดีงามสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะซึ่งวิถีชีวิตของคนไทยเรานั้นนะคะก็เต็มไปด้วยภูมิปัญญามากมายเลยที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะทรงมีพระราชดำรัสขึ้นมาเพื่อชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดอย่างยาวนานแล้วนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะจึงได้มีการจัดโครงการเยาวชนนานาชาติเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานตามรอยพระยุคลบาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางราชมงคลพระนครค่ะได้มีการนำนักศึกษาจากราชอาณาจักรภูฏานค่ะซึ่งเป็นนักศึกษานะคะสาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศซึ่งก็จะเป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะของคณะบริหารธุรกิจจำนวนสิบคนด้วยกันนะคะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะซึ่งก็จะมีนะคะการบรรยายเนื้อหาด้านของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์สร้างเครือข่ายเยาวชนนานาชาติกิจกรรมฐานการเรียนรู้บ้านดินแล้วก็การฐานทำนานะคะกิจกรรมจิตอาสาเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนสำหรับเนื้อหาของการอบรมนะคะก็จะครอบคลุมในทุกมิติเลยของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และก็ยังจะเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณสู่นานาประเทศนะคะรวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือด้านของการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ โดยนักศึกษาจากราชอาณาจักรภูฏานนะคะที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะโดยมีตัวแทนก็ได้กล่าวความรู้สึกเอาไว้ด้วยนั่นก็คือมิสพีมานะคะได้เล่าว่ารู้จักโครงการนี้จากรุ่นพี่ที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมค่ะก็เลยมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมนะคะเพื่อเป็นการหาประสบการณ์เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของมิตรภาพจากเพื่อนมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยและเมื่อเข้าร่วมการทำกิจกรรมไปแล้วนะคะก็ได้ไปเยี่ยมชมฟาร์มปลูกพืชสัมผัสแรกนะคะก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้เห็นการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้กับการทำการเกษตรเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตก็เลยทำให้เห็นแนวคิดนะคะในการพัฒนาด้านของเกษตรกรรมนะคะที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับชาวภูฏานด้วยนอกจากนี้ก็ยังคิดนะคะว่าแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่เพียงแต่นำไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจหรือว่าการทำเกษตรกรรมเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของมิสโซนามนะคะก็บอกว่ารู้สึกดีใจเช่นเดียวกันที่ได้รับคัดเลือกนะคะให้เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมได้เรียนรู้นะคะถึงแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้งเลยแล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยรวมถึงได้เรียนรู้นะคะการดำเนินชีวิตในทางสายกลางโดยการนำเอาความรู้ที่ได้จากการอบรมนะคะนำมาปฏิบัติจริงทำจริงนะคะตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงนำมาเผยแพร่ให้กับประชาชนชาวไทยได้ดำเนินรอยตามค่ะซึ่งการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ยังทำให้รู้สึกเติบโตขึ้นได้เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะมีความรอบรู้มีสติเมื่อเกิดปัญหารู้จักการอดทนแล้วก็ต้องขยันนะคะจึงจะส่งผลดีต่อตนเองในอนาคตค่ะส่วนน้องอีกท่านหนึ่งนะคะมิสคามาค่ะก็บอกว่าหลังจากที่ได้ร่วมโครงการเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะก็มีหลายกิจกรรมเลยที่รู้สึกประทับใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงานการพัฒนาห้วยทรายนะคะอันเนื่องมาจากพระราชดำริการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์จึงทำให้ได้เรียนรู้นะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ทรงต้องการให้ประชาชนได้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตนะคะให้เกิดความสมดุลในสังคมปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ในความพอดีพอประมาณเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนโดยเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนแล้วค่อยกระจายความคิดไปสู่คนรอบข้างค่ะซึ่งภายหลังจากการกิจการจัดกิจกรรมนะคะก็มีพิธีปิดมีพิธีมอบประกาศนียบัตรนะคะโดยมีนางสาวอรนุชศรีนนท์รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานในพิธีปิดโครงการแล้วก็มอบประกาศนียบัตรให้แก่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจำนวนสามสิบหกคนค่ะ และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานำบุคลากรของราชมงคลพระนครเข้าร่วมในพิธีปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ มาดูกันที่ทางราชมงคลพระนครค่ะ ที่ได้ร่วมมือกับทางสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกนะคะ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพครู สาขาขาดแคลน ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรสิริดิษสรค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายการเงินและการคลังนะคะของราชมงคลพระนครค่ะ ได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับดรสมชายธำรงสุขนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก ที่ห้องประชุมรพีพัฒน์สำนักงานอธิการบดีของราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศนะคะ ซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาของสถาบันการศึกษาขั้นอุดมศึกษา แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ในสาขาที่ขาดแคลนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ รวมไปถึงความต้องการพัฒนาบุคลากรของการศึกษาของสถาบันด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนนะคะ ด้านของการเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษาทั้งภาคปกติ แล้วก็ภาคพิเศษด้วย ตลอดจนเป็นการสร้างความร่วมมือทางวิชาการนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ระหว่างราชมงคลพระนคร และสถาบันการศึกษาขั้นอุดม แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าสออ ด้วย ซึ่งก็จะเป็นไปในลักษณะของปริญญาที่สองนะคะ สำหรับผู้สำเร็จหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ให้สามารถศึกษาต่อเนื่องได้นะคะ ในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ครุศาสตร์บัณฑิต และบริหารธุรกิจบัณฑิตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังร่วมมือกันนะคะ เพิ่มศักยภาพในการต่อยอดการวิจัย เพื่อบูรณาการองค์ความรู้และประสบการณ์ การผลักดันการสร้างสรรค์งานวิจัยที่มีคุณภาพเหมาะสมนะคะ เสริมศักยภาพทางด้านของวิชาการ ให้สามารถเผยแพร่ผลงานวิจัย สามารถไปใช้ต่อในประเทศได้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ ที่ช่อง YouTube RMUTP Live เช่นเดิมเลย วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ